สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ เนสกาแฟ เบลนด์ แอนด์ บรู แบล็คโรส นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ มีซองทั้งหมด เก้า ซอง แต่ละซองน้ำหนัก สิบสองจุดสอง กรัม ราคา สี่สิบเก้า บาท ซื้อจากเซเว่นนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟอาราบิก้าผสมโรบัสต้า น้ำตาลทราย ครีมเทียม วัตถุเจือปนอาหาร และวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ผลิตโดยบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น คราวนี้เราชงแบบร้อนให้ดูก่อนนะครับ เนสกาแฟหนึ่งซอง สิบสองจุดสอง กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นเนสกาแฟหนึ่งซอง น้ำหนัก สิบสองจุดสอง กรัม น้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ แปดสิบ มิลลิลิตร เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เนสกาแฟ เบลนด์ แอนด์ บรู แบล็คโรส เนสกาแฟซองดำแดง คั่วสุดเข้มเต็มรสกาแฟ หอมเข้มอร่อยกลมกล่อม ลองเลย โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ